สวัสดีครับผมร้าน Smile IT Service นะครับผมช่างเอกครับวันนี้ก็มาเปลี่ยนจอให้คุณลูกค้านะครับผมเป็น macbook pro ครับผม A1706 นะครับ เป็นตัว Touch Bar ครับผมอันนี้ก็ ลูกค้ามาในการคือจอเสียนะครับผมก็คือเป็นเส้นเส้นเส้นแล้วครับก็ไม่หายนะครับก็นี้ทำการเปลี่ยนจอใหม่ จอในหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมอันนี้คือเป็นจอในเก่าของคุณลูกค้านะครับ ก็คุณลูกค้าท่านใดมีปัญหาจอเป็นเส้นจอใช้ไม่ได้ก็สามารถมาทางร้าน เปลี่ยนรอรับได้นะครับผมก็ฝากเพจร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยครับมี10สาขาแล้วครับผม ไม่ว่าจะเป็นสาขาเทอร์มินอลอโศกยูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าวผมเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เดอะมอลล์ท่าพระ สาขาวัชรพลสาขาเมกะบางนานะครับผมแล้วก็มีสำนักงานใหญ่ครับอยู่ประเวศครับผมไอฟิลบางนานะครับแล้วก็สาขาจันทบุรีครับ ก็ใกล้สาขาไหนก็แวะใช้บริการได้ทุกสาขาเลยครับผมก็ฝากเพจร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยครับ สอบถามมาทาง inbox เฟซบุ๊กของทางร้านได้นะครับก็วันนี้ช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ